เสียงน่ารักออกใครว่าแอปปะ เรียนเรียนวิชารักกับผมเพิ่มไหมครับ พี่ชอบเด็กไหมครับ
ชอบค่ะ
ดีเลยครับถึงผมจะเป็นเด็กแต่ผมก็ไม่เล็กนะครับ
<laughs>
อยากจะบอกพี่ว่าความคิดถึงก็เหมือนดวงดาวครับถึงจะมีเป็นครั้งคราวแต่ไม่เคยหายไป จบตอนนี้เป็นแฟนกันนะครับ
โอ้เร็วเกิน
ไม่มีใครสนใจตอนเลยชื่อเนยว่ะ เนยจ๋า เนยจ๋า เรียกชื่อไปก่อนหนึ่งทีอาจารย์ป๊อปป๊อป ดูชุดก่อนในชุดพี่เทเปล่าชุดพี่หล่อเปล่าแต่ป๊อป ฮะอุ้ย มาคนเดียวเปล่า
ช่องสาม
อุ้ย ก็ลืมเปลี่ยนชื่อ ไปเล่นกันไหม เขารู้เปล่าเป็นจ๊อดวะ จอร์ดชื่อจองอเบิ้มเลยงอเบิ้มนะดูเลยอ่ะ เขารู้แน่เลยว่าเป็นจ๊อดอ่ะ ออกเลยออกเลยออกเลย ข้าอยู่นั่นแหละออกให้แล้วออกให้แล้วจะเจอจะเจอไปเล่นกันนอก
มาแย้ว
อยากฟังเสียงว่าเป็นยังไงบ้าง ขอเช็คซาวก่อนขอไปเช็คซาวก่อนมันเสียงดีหรือเปล่า ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
เสียงน่ารักออกใครว่าแอปปะ ไม่เรียนเหรอครับ
โรงเรียนปิดค่ะเรียนออนไลน์
ผมก็เรียนออนไลน์เหมือนกันแต่ ผมยังเรียนอยู่เลยเนี่ยแล้วผมก็เล่นเกม แล้วพี่เรียนเสร็จแล้วอะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เรียนวิชาอะไรบ้างครับ
เรียนจีนคณิตวิทย์
เรียนเรียนวิชารักกับผมเพิ่มไหมครับ แล้วพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่อ่างทอง
พอดีเลยครับผมชอบลงอ่างครับ
<laughs> เกิน
มีแฟนแล้วเปล่าครับ
ไม่
เหมือนผมเลยครับไม่มีแฟนขาดแคลนแม้กระทั่งคนคุยครับ พี่ชอบเด็กไหมครับ
ชอบค่ะ
ดีเลยครับถึงผมจะเป็นเด็กแต่ผมก็ไม่เล็กนะครับ
<laughs>
พี่อยากให้ผมแบกไหมครับ
ด่า
อยากให้ผมแบกเล้งหรือผมแบกขึ้นเตียงครับ
เกินแล้วเปล่า
ผมไม่น่าจะชูนะครับเกณฑ์ทั้งคู่ผมเยอะ พี่รู้จักดวงดาวเปล่าครับพี่
รู้จัก
อยากจะบอกพี่ว่าความคิดถึงก็เหมือนดวงดาวครับถึงจะมีเป็นครั้งคราวแต่ไม่เคยหายไป แล้วพี่ยังรู้จักดวงจันทร์เปล่าครับ
รู้จักค่ะ
ผมไม่อยากเป็นดวงจันทร์ครับ
ทำไม
ผมไม่อยากสำคัญแค่ตอนกลางคืน
<laughs>
เดี๋ยวผมพาไปพาไปเล่นครับทำไมเสียงพี่น่ารักจังเลยครับ ผมชอบเสียงพี่มากเลย ผมชอบพี่ด้วย จบตานี้เป็นแฟนกันนะครับ
โอ้เร็วเกิน
กดเลยนะครับ
ค่ะ
กดเริ่มเกมหรือกดพี่ครับ
เร็วเกม
พี่เนยครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
พี่เนยรู้จักผับไหมครับ พี่เนยว่าในผับคนเยอะไหมครับ
ก็เยอะ
ผมอยากจะบอกว่าในผับคนเพียบครับมาอยู่ห้องผมเลยครับเงียบน่าอยู่ พี่เนยว่าผมน่ารักไหมครับ
น่ารัก
แล้วพี่เนยรักผมไหมครับ คำแบบนี้แสดงว่ารักใช่ไหมครับ
<laughs>
ไม่ต้องเขินครับพี่เนยไม่ต้องเขินผมเคยมีเพื่อนอยู่อ่านทองไว้นะ
อยู่ไหน
ตอนเล่นเกมกันน่ะอำเภออำเภออะไรอะไรบ่อบ่อไม่รู้อะแต่มันยืมตังค์ผมไปแล้วมันไม่คืนผมก็เลยเลิกคบมันแล้วอะผมจีบพี่เนยได้ใช่ไหมครับ
<laughs> ได้เลยติดหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้
ติดแน่นอนติดแน่นอนเดี๋ยวผมซื้อกาวไปฝาก
<laughs>
ไม่ติดให้มันรู้ไปพี่เนยไม่ได้คอมหมอ
ไม่ใช่ค่ะ
เอ้าทำไมได้ยินเสียงงอกแก๊กงอกแก๊กอ่ะ
ของหนูหรือเปล่า
อ้าวเออเออใช่ผมเล่นในคอมนี่หว่า ตรงนี้ขอบตาผมดำมากนะครับพี่เนยรู้เปล่าพี่เนยรู้เปล่าว่าทำไมผมไม่ค่อยได้นอน
ทำไม
เพราะผมรักนะยี่สิบสี่ชั่วโมงไง พี่เนยฟาร์มข้างล่างก่อนไหมครับ
ไม่ ไปค่ะโอนไม่ค่อยถูกกับหมอ
ไม่ถูกกับมอ
หมอก
อ๋อไม่ถูกกับหมอก แล้วถูกอะไรครับไม่ถูกหมอกอะ
ไม่ถูกอะไรเลย
แล้วผมอยากอยู่เกาะอนันต์นะผมเป็นคนชอบเกาะอ้าวพี่เนยต้องถามว่าเกาะอะไรสิ
โอเคก่อนเลย
เกาะอก ขอโทษนะครับที่ผมลามกอ่ะ มันจริงๆมันไม่ใช่นิสัยผมนะแต่มันคือสันดานผมเลยอ่ะ
โอ้โห
ผมก็อยากให้ผมก็อยากให้พี่เนยหัวเราะให้พี่เนยยิ้มมากผมรู้ว่าพี่เนยเครียด เสียงพี่เนยเครียดๆนะผมรู้ เจอผมรับรองเจอผมมาพี่เนยหายเลย หายเครียดเป็นบ้าเทน ถ้าเจอคนยิงให้วิ่งหนีแต่ถ้าเจอคนหน้าตาดีให้แกล้งเป็นลม ได้เปล่า
ใช่
<laughs> ผมหัวเราะน่ารักไหมพี่เนยลองหัวเราะแบบผมได้เปล่า
ไม่เอา
ขอทีเดียวนะ
ไม่เอา
ถ้าวันหนึ่งพี่เนยเป็นแฟนผมพี่เนยต้องหัวเราะแบบผมได้ดิ ลองลองนะพี่เนยนะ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 หัวเราะแบบผมหน่อยนะครับนะนะนะ อ่ะแต่ผมหัวเราะให้ฟังก่อน <laughs> เร็วๆว่าผมอยากฟังอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่
นะนะ นะนะครับผมอ้อนเนี่ย
ไม่เอา ไม่เป็นไร
ผมฟ้องแม่นะงั้นน่ะทำไมพี่เนยไม่หัวเราะอ่ะจบตอนนี้ผมขอเฟซบุ๊กพี่เนยได้ไหมครับ
อะไรนะ
จบตอนนี้ขอเฟซบุ๊กได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยวแลกแลกกันก็ได้เฟซบุ๊กครับพี่เนยจะได้ไม่ต้องกลัว พี่เนยผมมีอัตวออยู่เจ็ดลูกเอาเปล่า
ไม่เอา
ไม่เอาอัตวอเหรอ
ไม่
เอานึกว่าไม่เอาผม ไม่เอาไอตวอแต่เอาผมได้เปล่า ถึงผมจะไม่น่ารักแต่ผมก็น่ากอดครับ ไม่น่าวิ่งขึ้นตรงนี้เปล่า เอามีรถมีคน ผมมีกระสุนอยู่เจ็ดห้าสิบแปดนัดเองอันเนี่ย
กระสุนอะไร
กระสุน เอ อาร์ ครับ
เอาไหม
เอาครับหมายถึงเอากระสุนเหรอ
ใช่
คิดว่าเอาอะไร มันเก็บไม่ได้อ่ะพี่เมย์มันเก็บไม่ได้พี่เมย์มันเก็บไปก่อนผมไม่อยากเก็บกระสุนนะผมอยากเก็บหัวใจแทน ถึงคำพูดผมจะเยอะแต่ผมก็ไม่เลอะเทอะนะครับ ผมรักใครรักจริงผมไม่ทิ้งแน่นอน ผมรักใครรักก่อนไม่ทิ้งแน่นอนครับผม ผมพูดมากกว่าพี่
ไม่
อ้าวได้เฉย ต้อยกับผมเปล่า
คนบ้าน
พี่เนยระวัง
มันอยู่ตรงบ้าน
อ่าผมวางไอ้ตัวผิด
โอ้โห
เรียบร้อยน่าจะตาย
โคตรเยอะ
พี่เนยตามมาก่อนพี่เนยตามมาก่อน ตามมาได้เปล่าตามมาได้เปล่า พี่เนยตามมาข้างหลังเลยตามมาข้างหลังเลย ผมจะออกซ้ายไปช่วยยิง มันยิงกันอยู่ครับมันยิงกันอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ เพราะมันเหลือเก้าตัวแล้วนี่นา ไม่อยากไปเจมจังอยากไปเจมจังอยากไปเจมจัง แต่พี่เนยดักรอมันเลย เจ็บมากหลังไอ้เจ้าวอเจ็บมาก อ่ากระสุนหมดอีกแล้วครับพี่เนยกระสุนหมดอีกแล้วอ่ะ
เอาไหม
เอาครับ เอาหัวใจนะไม่เอากระสุน อ่ะตัวที่ยิงเรามันกำลังขึ้นมาครับพี่เนย พี่เนยยิงกดให้หน่อยครับผมจะไปอ้อมซ้ายมัน
มันอยู่ไหนอะ
หลังไอ้เจ้าขาวครับ โอ้ยผมโดนครับ
เออ
ผมไม่มีอาจจะบอลเล่นกับมันนะพี่เนยระวังนะ
อืม
พี่เนยสู้ๆเลยสามคนแล้ว อ่าถอยพี่เนย หลอกมันหรือว่าปาระเบิดหลอกมันไป เมื่อกี้มันงงแน่นอนเลย หัวแตกไปดิหัวแตกไปดิไอ้ตะบอลมันเยอะมาก อีกคนนึงอยู่ไหนมา นี่แน่นี่แน่เจอพี่เนยผมเป็นไงล่ะนี่แน่นี่แน่กระโดดผิดฝั่งอ่ะดีนี่แน่นี่แน่ อุ้ย
ขอโทษ
ไม่เป็นไรต่อให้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 มันมันไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
ทำไมทีจ๊อดเล่นจริงจังอะวันนี้
ไปแล้วนะแบต
อะไรนะ
แบตหมดแล้ว
เอามันไม่ได้เป็นตะบุกเลยครับ
แบตเหลือหนึ่งแล้วไม่ไหวแล้ว
เป็นตะบุกผมมาครับ ฮัลโหลครับเป็นตะบุกผม